สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ถนนบางละมาดแถวพุทธมณฑลสาย1ตรงซอยบางละมาด12อ่ะผมมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งร้านเขียวๆเนี่ยทุกคนเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดในย่านนี้เลยบังเอิญผ่านมานะอดใจไม่ไหวเลยต้องขอลองหน่อยนะที่ร้านก็จะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะมีชามเล็กชามใหญ่นะชามใหญ่50ชามเล็ก25บาทชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวต้องมาหยิบบัตรคิวตรงนี้ก่อนเพราะที่ร้านคนเยอะมากนะผมมาไม่เคยกินร้านนี้เลยมาครั้งแรกที่เด็ดของร้านนี้ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณด้วยและขนมจีนน้ำยาแกงไก่กับพวกเมนูข้าวอื่นๆอีกนี่ก็ทีเด็ดทุกคนเล้งน้ำตกรสชาติของร้านนี้นะผมบอกเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงขายมา14ปีรสชาติยังเหมือนเดิมเพราะที่ร้านทำน้ำซอสปรุงรสไว้หมดแล้วต่อให้ใครทำก็อร่อยเหมือนเดิมหมูตุ๋นร้านนี้ตุ๋นนานกว่า4ชั่วโมงทำให้มีความนุ่มกำลังดีและมีหมูตุ๋นให้ทุกชามและทุกเมนูที่นี่ไม่ใส่ผงชูรสเลยผมก็สั่งมาทั้งหมด4ชามนะทุกคนมีต้มยำนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ25บาทให้เครื่องมาไม่น้อยเลยนะมีหมูชิ้นตับแล้วก็หมูสับลูกชิ้นอร่อยจริงทุกคนรสชาติต้มยำเข้มข้นใช้น้ำมะนาวสดแท้เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยจริงทุกคนมันมีความเข้มข้นอ่ะแบบที่เราไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยอ่ะอาจจะใส่พริกเพิ่มถ้าใครชอบกินเผ็ดนะร้านเปิด8โมงครึ่งปิดบ่าย3หยุดทุกวันพุธอยู่บางละมาด12ไม่สะดวกมาสั่ง LINE MAN ได้อยู่ใกล้ตลาดน้ำคลองลัดมะยมอร่อยจริงก๋วยเตี๋ยวต่อคิว